สวัสดีครับทุกคนนะครับ มาพบมาพ้อกันกับบ่าววุฒิภูอ้อมอีกแล้วครับทุกคนนะครับ มื้อนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาเฮ็ดอ่อมนะครับอ่อมเนื้อเด้อครับเด้อนี่ครับ ใส่ผักหลายๆครับพี่น้องแซ่บๆนำกันครับพี่น้องนะครับ ไปเฮ็ดนำกันเลยครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็จุดไฟนะครับใส่ไฟอ่อนๆนะครับเด้อนะครับเอาหม้อตั้งเลยครับ อันนี้ก็เป็นพริกนะครับ กระเทียมหอมแดงนะครับเด้อได้ตำไว้แล้วครับ แล้วก็ตะไคร้พร้อมนะครับพี่น้องเราก็มาคั่วนะครับเด้อให้หอมๆก่อนครับเฮ็ดให้อ่อมเราแซ่บครับพี่น้องอืมหอมขนาด นี่ครับ ได้ประมาณนี้นะครับเราก็ใส่เนื้อลงไปครับพี่น้อง นี่ ใส่เนื้อลงไปเลยครับ พอใส่เนื้อลงไปเราก็ผัดนะครับเราก็คั่วนะครับเด้อบ่แม่นผัดโอ้ยเว้าผิดเว้าถูกพี่น้องนะครับคั่วไปเรื่อยๆนะครับให้มันหอมๆครับเนื้อเราเฮ็ดให้อ่อมเราแซ่บครับพี่น้องอืมหอมขนาด หอมตะไคร้พี่น้อง เครื่องแกงที่เราตำไว้โอ้ยสุดยอดครับ หลายขนาดพี่น้องนี่ครับเราก็คั่วไปเรื่อยๆนะครับเนาะใจเย็นๆพี่น้องเฮ็ดแนวอยู่แนวกินต้องใจเย็นๆครับเฮ็ดฟ้าวบ่ค่อยแซ่บเด้อครับพี่น้องนะครับ มันก็มีขั้นมีตอนมันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่ได้ประมาณนี้เราก็ใส่น้ำนะครับเด้ออันนี้ครับผมก็ใส่เป็นน้ำล้างครกพี่น้อง นี่ครับใส่ลงไปนะครับบัดนี้เราก็สิท่าให้น้ำเดือดเด้อครับพี่น้องเด้อนี่ครับเราก็ปรุงรสไปเลยครับพี่น้องใส่น้ำปลาร้านะครับ อันนี้ก็เป็นผงวิเศษนะครับพี่น้องนะครับ ตามด้วยเกลือนิดหน่อยครับ เพราะว่าไอ้ตอนเราตำพริกนะครับ พี่น้องก็ใส่เกลือไปแล้วนะครับเนาะนะครับ แล้วก็เอาใบมะกรูดฉีกอันนี้ก็ใบห้าใบเด้อพี่น้องเด้อฉีกไว้ก็ได้ห้าใบใส่ลงไปครับพี่น้องบัดนี้เราก็รอนะครับ ให้น้ำมันเดือดครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำเดือดแล้วครับพี่น้องได้ประมาณนี้ เราก็ใส่มะเขือนะครับ ที่เราหั่นเราฝานแช่น้ำเกลือไว้ใส่ลงไปเลยครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็มะเขือสิบบาทครับพี่น้องนี่ซื้อมานะครับ ตอนน้อยตอนใหญ่ไอ้ตอนมะเขือก็แล้วแต่เด้อครับเด้อมักตอนน้อยตอนใหญ่ก็ฝานเอาเลยครับพี่น้อง เราก็ปิดฝาหม้อไว้ครับบัดนี้ ให้มะเขือมันสุกก่อนนะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็มะเขือเราก็สุกได้แล้วประมาณนี้ครับพี่น้อง โอ้ย หอมขนาดครับ เปิดฝาออกมานี่ โอ้ย สุดๆครับพี่น้องเอ้ย อยากให้อยู่ใกล้ๆเด้อครับเด้อ นี่ครับ เราก็ใส่ลูกโดดลงไปครับ แล้วก็ใส่ผักพี่น้อง อันนี้ผักก็แล้วแต่เด้อครับเด้อ มักมีผักอิหยังเราก็ใส่ลงไปครับ อันนี้ผมก็ได้ผักกาดขาวครับพี่น้อง ใส่ลงไป อันนี้ก็ผักอีเลิศ ผักชะพูครับ ใส่ลงไป อันนี้ก็ผักโหระพาพี่น้อง โอ้ย คิดแล้วอีก เราก็กดนะครับ ผักลงไปนะครับ ให้มันยุบลงไปเลยนะครับเด้อพี่น้อง ให้มันจมน้ำลงไป โอ้ย ใส่ผักลงไปครับ หอมขนาดพี่น้อง อยากให้มันอยู่ใกล้ๆนะครับเนาะ สิได้กินนำกันครับพี่น้อง นี่ครับ ปิดฝาไว้ก่อนครับพี่น้อง ให้ผักเขาสุกซะก่อนครับ โอ้ย เปิดฝามาแต่ละเทื่อพี่น้องเอ้ย เปิดฝาหม้อมาหอมห่วยๆ หิวข้าวแล้วพี่น้อง เฮ็ดไปก็หิวไปนำพี่น้อง อ้าว ชิมเบิ่งรสชาติก่อนครับบัดนี้ เป็นรสชาติแซ่บหรือยังครับพี่น้อง นะครับ รสชาติก็ตามใจชอบเลยครับเด้อ มักแบบใดเราก็ปรุงเอาครับพี่น้อง อันนี้ก็จางจักหน่อยครับ ก็เลยเติมน้ำปลาซะก่อนนะครับ นี่ครับ เฮ็ดไปก็ปรุงไปครับ เอาให้ถูกใจเรานะครับเนาะ เอาเฮ็ดกิน ให้แซ่บๆถูกใจเราซะก่อนนะครับ จั่งพอนะครับ อันนี้ก็เราก็ปิดไฟเด้อครับเด้อ มันก็ใส่ข้าวคั่วลงไปนะครับ เพิ่มความหอมนะครับ ให้อ่อมเราแซ่บขึ้นครับพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง ตักใส่ถ้วย ใส่ถ้วยให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ นี่ เป็นจั่งใดครับพี่น้อง แซ่บเป็นตาแซ่บบ่ครับ อื้อหือ ยั่วๆเลยครับ มาครับพี่น้อง บัดทีนี้ กินนำเขาเด้อ กินนำกันครับพี่น้องบัดนี้ แซ่บส่ำใดครับพี่น้อง นี่กินกับข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บบ่ครับ อืม เอาไปเฮ็ดตามได้เลยนะครับเด้อนะครับ รับรองว่าแซ่บแน่นอนครับพี่น้องนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเด้อ บ่าววุฒิก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ว่าบ่าววุฒิจะเฮ็ดอิหยังให้สู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับพี่น้อง